โอ้ยอยากนอนเด้ ฮ้อนหัวอยากแตก นอนก่อนบัดนี้ เปิดเพลงไงเด้อสินอนนี่
No.
เปิดเพลงม่วนๆแดนๆตะกี้หันเด้
Okay.
โอ้ยฮ้อนเด้ ไปเป็นขี้ยากขี้ซาเด้อ โอ้ยแมงมีนี่ก็ เปิดเพลงไงเนี่ยสินอนนี่ เอาก็ยังว่าเปิดเพลงให้พังนี่เอาแดนๆม่วนๆนี่เด้อ เพลงหั้นก็ได้ ให้อยากนอนนี่แมงมี โอ้ย เปิดได้ไว้นี่
สาวเต่างอยรอคอยอ้ายเต่างอยรอคอยอ้ายเต่างอยรอคอยอ้ายเต่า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  เต่างอย เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอย
ป๊าดพี่น้อง เสียงลุงพลแต่ว่านี่ ฮ้องเพลงเต่างอยซังมาม่วนกระดอกกระเดียแต่พี่น้อง ป๊าดลุงพลหล่อแล้วยังฮ้องเพลงม่วนอยู่พี่น้องเอ้ยสมที่ข้อยไปได้เป็น FC ลุงพล บ่เสียดายเลยที่ข้อยได้เป็น FC ลุงพลฮ้องกันจั่งใดพังใหม่ สาวเต่างอยลอคอยอ้ายเต่างอยลอคอยอ้ายเต่างอยลอคอยอ้ายเต่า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  เต่างอยลุงพลฮ้องป๊าดลุงพลฮ้องเพลงเต่างอย featuring กับคุณแม่จินตหราบ่นี่ ป๊าดสิกลับมาดังอีกในปัตตภีอีกบ่นี่สงสัยจะได้ 1,100 1 ล้านล้านล้านอิหยังก็แล้วแต่คือสิม่วนคือสิดังเพลงนี้พ่อแม่พี่น้องสาวเต่างอยลอคอยอ้าย พังต่อไปเด้อสิไปพังคักๆเบิ่งสิเปิดเองเบิ่งบัดนี้เพลงนี้ก็ได้